สวัสดีครับ ผมเซลบาสเซลเพลาลอย V-FORCE สิบ เอ็ม นะครับ วันนี้จะพามาดูเพลาลอย V-FORCE สิบ เอ็ม นะครับ ว่าเพลาเรารอยเชื่อม หนา สวยแตกต่างจากเพลาลอยท้องตลาดทั่วไปแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญระบบเบรกมือ เอ บี เอส เป็นลิขสิทธิ์ของ Horyai Auto Parts นะฮะเดี๋ยวเรามาดูรอยเชื่อมกัน อันนี้รอยเชื่อมของเรานะครับ หนาสวยเชื่อมได้อย่างดี ไม่เหมือนกับท้องตลาดทั่วไปแน่นอน ส่วนระบบเบรกมือ เอ บี เอส ของเราเนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ของร้านโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็สำหรับเพลาลอยชุดนี้เนี่ยเป็น Revo หกเกียร์ใส่ชุดเต็มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราประกอบเสร็จแล้วมันจะสวยขนาดไหนสำหรับ Revo หก เพลาลอยใส่ Revo หกเกียร์ตัวเนี้ย เป็นชุดเต็มรับน้ำหนักได้ห้าตันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วมันจะสวยขนาดไหนกันครับ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามได้เลยนะครับ